ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง TeammyRanger นะฮะ วันนี้เราก็จะมา อัพอุปกรณ์จาก ห้า ดาวเป็น หก ดาวกันครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ โอเคนะฮะ ก็จะไปที่อุปกรณ์เลยนะฮะ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะอัพก็ประมาณทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นนะฮะ ห้า ดาวนะฮะ นะฮะ เตรียมไว้แล้วนะฮะ ทั้งสามช่องเลยนะฮะ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ ช่องแรกนี่ผมอยากได้ ค้อนกับไม้กวาดนะครับ แล้วก็ช่องกลางนี่อยากได้รองเท้าและ รองเท้าแล้วครับ รองเท้าละดี แล้วก็ช่องสุดท้ายกับกระเป๋านะครับ ดีนะครับ โอเค แล้วก็จะมาเริ่มไปเลยฮะ ช่องแรกนะฮะ เลื่อนระดับไปเลย โอ้โห คืออะไรครับ อันแรก อ่ะ ยังเหลืออีกอยู่นะฮะ โอ้ ได้ค้อนครับ อือหือ ค่าก็ใช้ได้นะครับ ค่าก็ได้ใช้ได้ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปนะฮะ สำหรับสายฟรีนะฮะ ค่าพลังชีวิตนะ อ่ะ ไปอีกครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ค่าก็ยัง ยังไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ ก็ยัง ใส่กับตัว สี่ห้าดาวได้อยู่นะ อุ๊ย อือหือ อือหือ โอ้โห เกลือจัดจ้าด ได้ธนูฮะ ค่าน้อยนะ อ่า ตัวนี้ นะ อยากจะได้ค่าดีๆ ไม้กวาดฮะ ได้ไม้กวาดหกดาว โอ้โห ค่าดีด้วยฮะ จังหวะนี้ อืม ก็ดีอยู่นะ ค่าหกสิบนี้จะดีกว่านี้นะครับ มาดูต่อไปแส้น่าจะได้ ได้แส้ครับ เหมือนกับล็อก บูมแมลงฮะ ได้ค้อนหรือเปล่า ได้ค้อนจริงๆฮะ โอ้โห เหมือนผมเปิดโปรล็อก นะฮะ โอเค ก็ดูอีกครั้งนะฮะ บูมแมลงฮะ โอ้โห ได้ อ่า แส้นะฮะ แส้ปีศาจนะ ดูกัน ได้ค้อนต้องได้ค้อนแล้วล่ะจังหวะนี้ ได้เรื่อยแรงโจมตีอัตราคิ ใส่ตัวการบินวะนะฮะ คิแรงๆเลย มาดูอันต่อไปนะฮะ ปืนฮะ ได้ค้อนหรือเปล่า หรือไม่กวาดก็ได้ โอ้โห โอ้โห เลื่อย โอ้โห หลอกหลอนผมเลย อ่า จะได้อะไรมาดูกัน โอ้โห เอาไปใส่ให้ตัวบินไว้ เคลื่อนที่เร็วๆนี่ อ่ะ สามอันสุดท้ายฮะสำหรับ สายโจมตีหูได้ไม้กวาดอีกแล้วครับ อือหือเป็น อ่ะ สองอันสุดท้ายของช่องโจมตีนะครับ อู้ได้ค้อนหกสิบครับ เย่ ทีมน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าค่าเกียร์ผมกากมากครับสำหรับสายฟรี อ่า โอเค ก็ นี่นะฮะ ได้ค้อนมาสามอันนะฮะ ค่าก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ อ่ะ มาอันต่อไปนะฮะ ช่องกลางครับ อือหือ นี่นะครับ อ่ะ เลื่อนตั้งแต่อันแรกเลยไป ได้รองเท้า อือหือ ได้เสื้อโค้ท แบบหกดาวนะครับ ก็ อยากได้รองเท้านะฮะ รองเท้า อือหือ โล่ก็พอใช้ได้ครับ แต่ไม่เท่าไหร่นะ รองเท้า ไปหวย เอฟเฟกต์เองเลย ได้โปรดเลยครับ รองเท้าเหอะ อ๋อ อันนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ เอาไว้ใส่ตัวเวทเล่นๆนะ เลื่อนไป <laughs> โคตรเกลือ อ่ะ โล่นะฮะ เฮ้ย รองเท้ามาแล้วครับ อือหือ โอเคอยู่นะ ค่าใช้ได้อยู่นะ รองเท้าอีกหรือเปล่า โอ้โห เกลือเด็ก โล่ฮะ ดูนะ จะได้อะไรหรือเปล่า อ๋อ ได้หมวกปีกเมฆครับ อือหือ ค่าไม่ได้เลยนะ ค่าน้อยมากเลยครับ อือหือ เสื้อคลุม อือ ได้ ถุงมือนะ ไม่เท่าไหร่นะครับ ถุงมือ อ่ะ เสื้อคลุมยามค่ำครับ ได้ถุงมือแบบเดิมฮะ ดับเบิลถุงมือฮะ อ่ะ รองเท้าฮะ ต้องได้รองเท้าแล้วแหละจังหวะนี้ รองเท้าจงมา เอ่อ ได้แว่นตาเฉย ได้รองเท้าแค่อันเดียวเองเหรอ โอ้โห เกมทำใจร้ายกับผมไปหรือเปล่า อุ๊ย พูดยังไม่ขาดคำเลย แต่ค่าตั้งสกิลยังน้อยกว่าเมื่อกี้นะฮะ โอเค อ่ะ ได้รองเท้า รองเท้า รองเท้าจงออก โอ้โห ออกอีกแล้วครับ อือหือ ค่าดีกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ โอเคเลย สวยเลยจังหวะนี้ รองเท้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง ต้องอันนี้สิครับ อันนี้ก่อน อุ๊ โล่ อือหือ ค่าก็ได้อยู่นะ เฮ้ย ต้องรีบเปิดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวนะฮะ โอ้โห ได้แว่นตาครับทุกคน อ่า ได้โล่ครับ อยากได้รองเท้าอะครับ รองเท้าได้โปรดนะครับ ให้รองเท้าผมเยอะๆ ผมไม่มีรองเท้าจะใส่ โอ้โห ได้ลด cooldown นะ ลด cooldown อ่า ranger นะ ไป เฮ้ย รองเท้ามาแล้วครับ อือหือ แต่ความเร็วเคลื่อนที่ก็ น้อยกว่าทุกอันนะฮะ ไป เลื่อนระดับไป ได้โล่นะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ รองเท้าจงมาแล้วครับ ชิ้นสุดท้ายของ เกียร์ช่องกลางฮะ โอ้โห ได้ลด cooldown ฮะ อ่า แล้วก็มาถึง ช่องสุดท้ายแล้วฮะ ช่องที่มี <laughs> ดูกระเป๋าสิครับ ผมใช้งานกระเป๋า เราต้องการแค่กระเป๋านะครับ โอเค เราจะมาดูกันฮะ ว่าได้หรือไม่ อัพก็ไม่หมดฮะ นี่ไม่พอนะ ไป โอ้โห ไม่ได้ครับทุกคน ได้กุญแจเฉยเลย กระเป๋า อือหือ ลด cooldown ranger กระเป๋าเถอะครับ เฮ้ย มาแล้วครับกระเป๋า โอ้โห แต่ค่าก็ยังกลางๆนะ ไม่ดี ไม่มากนะครับ ต้องมาแล้วกระเป๋าลูกพ่อ โอ้โห แรงคิน้อยไปฮะ กระเป๋ากระเป๋า โอ้โห กระเป๋าต้องมาแล้วครับ โซนกระเป๋าต้องมาแล้ว โอ้โห อย่างเกลือครับ กระเป๋าเพิ่งได้เดียวเองนะ เลื่อนระดับไป กระเป๋า โอ้โห ได้ double เลยครับทุกคน อือหือ เหลือกี่อัน เหลือแค่ แปดอันเนาะ โอเค แปดอันสุดท้ายครับ เฮ้ย กระเป๋ามาแล้วครับ โอ้โห แต่ค่าน้อยกว่า เมื่อกี้นะฮะ ได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เมื่อกี้ยังแปดอยู่นะ อ่ะ ก็เอามาใช้เล่นๆได้นะครับ ดูกัน อู้ อุ๊ย อันนี้ เอา ผมจะเอาไว้ใส่กับตัวเวทนะฮะ เวทแบบเน้นแรงๆไปเลยนะฮะ มาดู อุ๊ย อันนี้อีกแล้วนะครับ แต่ค่ามันน้อยกว่าเมื่อกี้ ค่าเมื่อกี้เยอะมากนะครับ ดี เลื่อนไป กระเป๋า อือหือ ลูกแก้วเฉย กระเป๋าได้สองอันนะฮะ ได้ออกยากออกเย็นซะเหลือเกินนะฮะ กระเป๋านะครับ อุ๊ย โอ้โห อันเดิมฮะ กระเป๋าครับ โอ้โห ช่องแรกน่าจะได้ดีสุดแล้วนะฮะ ช่องสุดท้ายนี่น่าจะเกลือสุดแล้วนะ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่มีหลบ skill นะเลยไม่ เท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ กระเป๋า อือหือ อันสุดท้ายแล้วครับทุกคน อันสุดท้ายแล้ว นี่นะครับ สร้อยผีเสื้อ กระเป๋าจงออก นี่ครับ โอ้โห กระเป๋าจริงๆนะครับทุกคน อ่า ก็จะไปดูกันนะฮะ อ่า โอเคนะครับ สำหรับทีมี่นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ